สมุนไพรกลุ่มที่2ก็คือสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ตับอ่อนให้กลับมาทำงานเป็นปกติค่ะ สมุนไพรเหล่านี้ควรจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่ดี ได้แก่ขมิ้นชันและเบอร์รี่ค่ะ สมุนไพรในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องแผลเรื้อรังค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ มักจะเผชิญกับการเกิดแผลง่าย แต่แผลหายช้า สุดท้ายจะทำให้เกิดแผลเรื้อรัง และอาจจะเกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นค่ะควรมีสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติในการสมานแผลที่ดี ได้แก่มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ซึ่งรวมกันเรียกว่าตรีผลา โดยเฉพาะมะขามป้อมนะคะ สมุนไพรตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีจะไปช่วยทำให้เซลล์ไฟโบบลาสต์สร้างปริมาณมาก แบ่งตัวปริมาณมาก และผลิตคอลลาเจนปริมาณมาก ส่งผลทำให้เกิดการสมานแผลรวดเร็วและสมบูรณ์ค่ะ